สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MindShift ชีวิตดีขึ้นได้ พลังการตั้งเป้าหมายชีวิตรวยเริ่มที่เป้าหมายชัดเจน หลายคนอยากมีชีวิตที่มั่งคั่งแต่ที่ที่ใหญ่ที่อยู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 ่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมาย เปรียบเสมือนเข็มทิศของชีวิต ถ้าเราเดินโดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เราก็จะเหนื่อยไปเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงปลายทาง แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ทุกก้าวที่เดินคือก้าวที่พาเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ความร่ำรวยไม่ได้เริ่มต้นจากเงินแต่มันเริ่มจากเป้าหมายที่ชัดเจนในใจเรา 1. เป้าหมายชัดเจนคือพลังขับเคลื่อน เป้าหมายไม่ใช่แค่ความฝันเลือนลาง แต่คือการกำหนด ภาพชีวิตที่เราอยากเห็น เช่น อยากมีบ้าน อยากปลดหนี้ อยากมีธุรกิจ อยากมีอิสระภาพทางการเงิน เมื่อเป้าหมายชัดเจน มันจะกลายเป็นพลังที่ทำให้เราตื่นเช้าและลงมือทำทุกวัน 2. เป้าหมายเปลี่ยนความคิดให้เป็นการกระทำ หลายครั้งที่คนบอกว่า อยากรวย แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า รวยแค่ไหน รวยเมื่อไหร่ และรวยเพื่ออะไร การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น ฉันจะเก็บเงินให้ได้เดือนละ 10,000 บาท เพื่อมีเงินลงทุน 100,000 ภายใน 1 ปี สิ่งนี้ทำให้เรารู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างทุกวัน เป้าหมายจึงแปลงความฝันให้กลายเป็นแผนการปฏิบัติ 3. เป้าหมายสร้างความมั่นคงทางใจ เมื่อเราเจออุปสรรค แน่นอนว่าความท้อแท้ต้องเกิดขึ้น แต่เป้าหมายที่ชัดเจนจะทำหน้าที่เป็นพลังใจ เหมือนแสงไฟนำทาง ให้เรามั่นใจว่าถึงแม้วันนี้จะเหนื่อย แต่ทุกก้าวเล็กๆ จะพาไปถึงจุดหมายใหญ่เสมอ 4. เป้าหมายทำให้เราโฟกัส ชีวิตทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น คำตอบคือ การโฟกัส คนที่มีเป้าหมายชัดเจนจะรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรตัดออก และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ช่วยให้เข้าใกล้เป้าหมาย 5. เป้าหมายคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง ความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเงินเพียงอย่างเดียว แต่คือการมีชีวิตที่เราเลือกได้ มีเวลา มีอิสระ และมีความสุข การตั้งเป้าหมายชัดเจนคือประตูบานแรกที่จะพาเราไปสู่เส้นทางนั้น วันนี้อย่ารอให้ชีวิตเดินไปแบบไร้ทิศทาง จงถามตัวเองว่า ฉันอยากเห็นชีวิตแบบไหนในอีก 5 ปีข้างหน้า แล้วเขียนเป้าหมายออกมาให้ชัดเจน จากนั้นลงมือทำในทุกๆวัน เป้าหมายจะเปลี่ยนเป็นความจริง และความมั่งคั่งจะกลายเป็นสิ่งที่คุณสร้างได้ด้วยมือของคุณเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคุณ แล้วพบกันในคลิปหน้า MindShift ชีวิตดีขึ้นได้ สวัสดีครับ
Subscribe now.